สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน น่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสิริภัทรวิทยา ดิฉันนางสาวประภัสสรศิริการ ครูประจำชั้น เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นในห้องเรียนของเราจึงมีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเช่น การวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเรียน การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยมากที่สุด การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยยึดหลักการดังนี้นะคะ หนึ่ง ห้องเรียนน่าอยู่ ห้องเรียนของเราทั้งภายนอกและภายใน มีความสะอาดเรียบร้อย มีการจัดวางของอย่างเป็นระเบียบ มีการจัดโต๊ะของนักเรียน โดยการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน และมีความปลอดภัยต่อผู้เรียน สอง ห้องเรียนน่ารู้ ห้องเรียนมีสื่อการสอนที่หลากหลาย มีสีสันสวยงาม ที่ดึงดูดความสนใจต่อผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และมีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน สาม ห้องเรียนน่าเรียน ห้องเรียนมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีมุมต่างๆที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น มุมสื่อการสอน มุมรักการอ่าน มุมเกมการศึกษา และมีมุมผลงานของนักเรียน เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ผู้เรียน และนี่คือการจัดบรรยากาศในห้องเรียน น่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน ของโรงเรียนสิริภัทรวิทยา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์การจัดบรรยากาศชั้นเรียน ขอขอบคุณค่ะ